สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
วันนี้แล้วนะคะที่เราจะได้พบกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของ Lady Gaga แล้วก็แฟนเพลงเมืองไทยเนี่ยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก คือไปรับกันที่สนามบินดอนเมืองอย่างหนาแน่นหลายหมื่นคน
ค่ะ
แล้วก็แต่งตัวกันเต็มที่เลย ส่วน Lady Gaga เองก็เต็มรูปแบบเหมือนกัน
ค่ะ
ที่คุณต้นจะไปดูพรุ่งนี้เนี่ยแค่ชุดที่มาถึงเนี่ยก็เป็นชุด ลาเท็กซ์มันดีไซเนอร์เต็มรูปแบบ แล้วก็
ตื่นเต้นกันมากค่ะ
สัมผัสกับแฟนถ่ายรูปกับแฟน แล้วก็ แต่ที่กลายเป็นประเด็นถกเถียงเนี่ยไม่ใช่เรื่องการมาถึงหรือว่าการต่อต้านอะไร เพียงแต่เป็นเรื่องนาฬิกา
นาฬิกาอะไรเอ่ย
นาฬิกาก็คือว่า Lady Gaga มาถึงปั๊บเนี่ยพอถึงรถเนี่ยเธอก็ทวีตมาบอกว่า สวัสดีแฟนๆดีใจที่มาเมืองไทยแต่บอกว่าฉันเนี่ยอยากจะไป ช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อนาฬิกาโรเล็กซ์ปลอม
ปลอมด้วย
ใช่
ประเด็นอยู่ที่ปลอมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ทำให้เป็นที่ถกเถียงในโซเชียลมีเดียเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมองว่าในฐานะศิลปินระดับนี้เนี่ยทำไมถึงมาพูดสนับสนุนของปลอมื
อ ม
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะทำไมถึงมาส่งภาพพจน์แย่ๆให้กับประเทศไทย
อืม เลดี้กาก้าเขาอาจจะพูดเล่นมั้งคะเพราะว่า
ค่ะแต่ส่วนตัวที่คุณต้นคลุกคลีมากับผลงานของเขาหรือว่าการพูดคุยเนี่ย เขาจะลักษณะพูดเล่นมากกว่าใช่ไหม
คือเลดี้กาก้าเขาดูจะเป็นคนที่ชอบแหกกฎแหกขนบอยู่แล้วอันนี้อาจ
อืม
จะพูดเล่นหรืออาจจะพูด
ค่ะ
คะนองปากไปอย่างนั้นเองมากกว่านะคะอย่าไปคิดมากเลย
ค่ะเพราะว่า หลายๆคนก็บอกว่าที่เขาชอบเพราะว่า Lady Gaga อย่างเงี้ยแหละขำๆ
ค่ะ
ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ย ทีนี้เนี่ยที่คุณต้นคุยมากับ BEC t e r o ที่จะมาอัปเดตเนี่ย ล่าสุดเนี่ยมีอะไรบ้างคะที่เปลี่ยนแปลงมาจากการที่เราคุยกันคราวที่แล้ว
ผู้จัดนะคะฝากมาบอกว่าบัตรราคา 4,500 บาทซึ่งเป็นบัตรยืนนะคะบัตรยืนโซนข้างหลังจากโซน
ค่ะ
7,000 บาทเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ยังพอมีขายนะคะหน้างานใครที่จองบัตรไม่ทันหรือว่าเปลี่ยนใจ
ค่ะ
สามารถไปซื้อหน้างานได้
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่เตือนไว้นะคะคือเรื่องของบัตรผี ค่ะ Lady Gaga ถึง
คืองานนี้จะมีบัตรผีด้วยเหรอคะ
มีค่ะถึง Lady Gaga อาจจะอยากซื้อนาฬิกาปลอมนะคะแต่บัตรนี่ต้องเป็นบัตรจริงนะคะเพราะว่าคราวนี้นะคะผู้จัดคอนเสิร์ตเนี่ย พิมพ์บาร์โค้ดไว้ที่บัตรทุกใบ
นี่เป็นครั้งแรกของคอนเสิร์ตเมืองไทย
ครั้งแรกของคอนเสิร์ตในบ้านเรานะคะที่จะมีการติดบาร์โค้ดไว้ที่บัตร แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปในงานเนี่ยจะต้องมีการสแกนด้วยถ้าเผื่อว่าไม่ผ่านนี่ก็คือ หมดสิทธิ์เข้าไปในงานเลยนะคะ
อืมก็คือว่า ให้ระวังอย่าไปซื้อบัตรผีหน้างานแต่บัตรหน้างานเนี่ยบัตรจริงยังมีอยู่ 4,500 บาท
อย่าเลยดีกว่า บัตรจริงค่ะ ค่ะ
แล้วเรื่องการจราจรล่ะคะ
การจราจรนะคะ อย่าขับรถไปเลยจะดีกว่า เพราะว่าถึงจะมีที่จอดรถนะคะ รอบๆหลายเป็นพันคันได้เหมือนกัน แต่ว่าการเดินทางจากที่จอดรถมางาน แล้วก็จากงานกลับไปเนี่ยลำบากมาก
ก็คงลำบากมาก
ขอแนะนำว่าให้ใช้รถ shuttle bus นะคะ ซึ่งทาง BEC t e r o เตรียมไว้ ตั้งแต่เวลาเที่ยงถึง1ทุ่มนะคะ จอดอยู่ที่ Airport Link หัวหมาก
ค่ะ
ค่ะ
เที่ยวกลับก็จะมีเหมือนกันใช่ไหมคะ
เที่ยวกลับไม่มีค่ะ
นั้นก็ต้องเตรียมวางแผนการไปแล้วก็การกลับให้ดีนะคะ
วางแผนให้ดี ค่ะ
ส่วนทางด้านตำรวจจราจรเนี่ยก็ขอแนะนำให้เข้าไปเช็คในเว็บไซต์หรือโทร 1197 เพื่อสอบถามเส้นทางนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ทราบว่าจะไปยังไงสถานี
ค่ะ
Airport Link หัวหมากนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีแต่ต้องจำไว้ว่า ถ้าเข้า Lady Gaga คอนเสิร์ตเนี่ยบัตรผีเข้าไม่ได้นะคะ แต่เราต้องมารอดูกันว่า หลังจากนี้จะมีข่าว Lady Gaga โดนจับใส่นาฬิกาปลอมหรือเปล่า
อ้าว ต้องคอยดูกันค่ะ